พี่ชายคะ ถึงหนูจะดีใจที่มาช่วยหนูก็เถอะ แต่นอกใจแบบนี้ไม่ดีนะคะ เย้ ขอโทษ ห๊ะ นอกใจ หนูจะยอมรับถ้าเป็นพี่เลฟี่ แต่พี่ชายห้ามมีคนอื่นนอกนี้อีก เลฟี่ เธอไปพูดอะไรแปลกๆให้อิรุนะฟังเหรอ ก็เจ้าเป็นคนบอกว่าจะรับคนรับใช้หญิงเองไม่ใช่เหรอ นายท่าน นายท่านจะทำงานให้ดีที่สุดค่ะ ข้าไม่แน่ใจว่าข้าจะทำได้ดีไหม เพราะร่างกายมันไม่เหมาะสมเป็นหญิงสักเท่าไหร่ แต่ข้าจะรับใช้นายท่านที่อุตส่าห์ช่วยชีวิตและมอบโอกาสได้รับใช้ท่านโมฟุริให้ดีที่สุดค่ะ ให้ฉันถามถึงตารางการรับใช้ตอนกลางคืนเลยไหมคะ ฉันไม่ได้หมายถึงแบบนั้นสักหน่อย อย่าเข้าใจผิดเองสิ ที่ฉันจะให้ทำคือพวกงานบ้านต่างหาก มันค่อนข้างยุ่งยากที่จะต้องทำคนเดียว เลฟี่ก็ไม่เคยช่วยทำเลย เอาเถอะ คิดว่าคงมีหลายอย่างที่พวกเธอไม่คุ้นเคยกัน ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจก็ถามฉันได้ พวกเธอใช้ห้องที่เตรียมให้ได้ตามใจชอบเลย ถ้าต้องการอะไรเพิ่มอีกก็บอกฉัน เลล่า เธอเป็นเผ่ามารใช่ไหม จอมมารอยู่ในตำแหน่งไหนถ้ามองจากมุมมองของเผ่ามาร นั่นสินะคะ มนุษย์มักคิดว่าจอมมารเป็นผู้นำของเหล่าปีศาจ แต่สำหรับฉันพวกเขาคือผู้คุมดันเจี้ยนเท่านั้น หรือก็คือพวกเขาคือผู้ที่ถูกปรับแต่งมาเพื่อให้เหมาะสมกับดันเจี้ยน ปรับแต่งหมายความว่าไงคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าจะให้กอบลินมาเป็นจอมมาร กอบลินตัวนั้นก็จะได้รับพลังที่แข็งแกร่ง ไม่ได้เป็นเพียงกอบลินธรรมดาอีกต่อไป งี้นี่เอง เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ทีเดียว ไว้มีอะไรก็บอกฉันได้นะ ดีใจที่เป็นประโยชน์ให้นายท่านค่ะ ก่อนอื่นช่วยจำกติกาเล่นเกมด้วยนะคะ เราจะล้มพี่ชายกันค่ะ โอ้ สามารถไปทางลัดได้ ห้องบัลลังก์ที่ราบ ถ้ำ ภารกิจวันนี้เพิ่มแอเรียที่ราบ สามารถขยายพื้นที่ในดันเจี้ยนได้จริงๆแฮะ มันกว้างขวางไม่เบาเลย แถมมีท้องฟ้าด้วย ระบบดันเจี้ยนนี่มันน่าทึ่งจริง ตรงนี้คือจุดที่สูงที่สุดแล้วสินะ ที่ราบแอเรีย เอาละ งั้นก็มาใช้ออปชั่นเพิ่มแม่น้ำและภูเขากัน บางทีเราน่าจะเพิ่มสะพานและต้นซากุระไว้ใกล้ๆแม่น้ำ แล้วก็โรงแรมแบบญี่ปุ่นด้วย ว้าว เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะชีส ฉันอยากให้คนอื่นรู้ถึงความสุขนี้จัง พี่ชายคะ อิรุนะ ฉันบอกให้เธอเข้ามาพร้อมคนอื่นหลังฉันอาบเสร็จนี่นา แฮ่ๆ แต่หนูอยากอาบกับพี่ชายนี่คะ พี่ชายสระผมให้หนูหน่อย เข้าใจแล้ว ไว้เราไปปิกนิกที่แอเรียที่ราบกันนะ อะไรคือปิกนิก ถ้าเราจะทานอาหารร่วมกันใต้ท้องฟ้าและเล่นอะไรข้างนอกด้วยกัน เย้ อิรุนะจะเล่นให้สนุกไปเลย หืม อิรุนะก็เข้ามาด้วยเหรอ เลฟี่ ข้าเข้ามาไม่ได้เหรอ ไม่ได้หมายความแบบนั้น แต่มัน หนูว่าพี่สาวต้องอยากอยู่กับพี่ชายแน่ๆค่ะ ไม่ใช่นะ ข้าก็แค่นึกถึงตอนที่เจ้าสระผมให้เท่านั้นแหละ งั้นเหรอ อิรุนะลงไปแช่น้ำก่อนเลย ค่ะ นี่ก็แค่เลฟี่ ยายมังกรไร้ประโยชน์ เอาละ เสร็จแล้ว ถ้าทำอะไรน่ะ มันรู้สึกดีมากเลยล่ะ ยูกิ แต่ลมหายใจของเจ้าดูปั่นป่วนนะ หรือรู้สึกกับร่างกายข้า ค่ะ ใครจะไปคิดอะไรกับร่างกายเด็กๆของเธอกันเล่า ร่างกายเด็กๆแล้วเจ้ายังหายใจแรงขนาดนั้นเลยนี่ เปล่าคิดอะไรสักหน่อย ฉันหายใจแรงเพราะเป็นหวัดต่างหาก นี่มันคำแก้ตัวชัดๆ ฉันพูดเรื่องจริงต่างหาก พี่ชายพี่สาวคะ ถ้าไม่รีบลงมาแช่ตัวใจเย็นก่อนนะ รู้สึกดีจัง ไม่คิดมาก่อนเลยว่าอาบน้ำร้อนจะทำให้รู้สึกดีขนาดนี้ ค่ะ รู้สึกดีมาก ฉายาข้าเหรอ ข้าก็ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะ เจ้าได้รับต่อเมื่อทำอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ หรือไม่ก็อาจจะได้มาจากการท้าทายกฎธรรมชาติ แล้วยังมีพวกโง่เง่าบางคนเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้ประทานให้หลังจากเฝ้าดูสิ่งที่เราทำ แต่ก็เอาเถอะ ยังไงไม่แน่ชัด เดี๋ยวโลกนี้ไม่มีพระเจ้าเหรอ เพ้อเจ้ออะไรของเจ้า ต่อให้มีข้าก็ไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างนั้น ฉันเพิ่งได้ฉายาแปลกๆมาไม่นาน มันน่าจะมีประโยชน์ จะว่าไปเลฟี่ นอกจากฉายาเจ้าแห่งมังกรแล้วเธอมีอย่างอื่นอีกไหม ข้ามีอีกเพียบเลยละ ข้าไม่สามารถซ่อนฉายาได้เพียงสเตตัส ถ้าต้องการ แค่แสดงฉายาเจ้าแห่งมังกรก็เพียงพอแล้ว งี้นี่เอง เอาไว้ฉันจะพยายามหาสกิลนั่นจากในลิสต์สกิลทีหลังละกัน เรามองไม่เห็นสกิลสเตตัสของอิรุนะเลย หรือว่าสกิลที่เธอใช้ในตอนหลบหนีจะไม่แสดงให้คนอื่นเห็น แต่แบบนั้นก็แย่สิ ฉันอุตส่าห์อยากดูสเตตัสทั้งหมดของเธอ แต่ก็คงทำไม่ได้ เพราะเธอแอบมีอะไรซ่อนไว้ ฮ่าฮ่า อย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเจ้าก็ได้ดูมากกว่านี้เมื่อเจ้าแข็งแกร่งกว่าข้า แข็งแกร่งกว่าเธอ จะต้องใช้เวลากี่ร้อยปีกันเล่า ฉันจะตายก่อนที่จะไปถึงนั้น พูดอะไรออกมาน่ะเจ้า ไม่ต้องกังวลเรื่องอายุขัย หา ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเจ้าคงมีชีวิตไม่ต่ำกว่าพันปี ไม่สิ มากกว่า2,000 ปีเลยล่ะ เผ่ามารจะมีร่างกายที่สร้างจากองค์ประกอบเวทมนต์จึงทำให้มีชีวิตยืนยาว พวกเจ้าสามารถรวบรวมมานาในอากาศได้ผ่านลมหายใจเท่านั้น ถ้ามีชิ้นส่วนของร่างกายขาดหายไปจะสามารถฟื้นฟูกลับมาได้ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องกินอาหารด้วย ข้อมูลพวกนี้น่าตกใจเลยทีเดียว เพราะแบบนั้นแหละ ตราบใดที่โลกนี้ยังมีมานา เจ้าก็จะไม่ตายยกเว้นใครฆ่าซะก่อน ถ้างั้นเลฟี่ล่ะ เธออยู่มานานแล้วสินะ ใช่ มังกรเองก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่อายุยืน ยิ่งไปกว่านั้น ร่างกายแข็งแกร่งและปรับเข้ากับมานาได้อย่างดี ตราบใดที่ข้ายังไม่ใช้พลังทั้งหมดและมานาไม่หายไปจากโลกนี้ ข้าก็คงไม่ตาย แบบนั้นก็ดีสิ มีเธอคอยอยู่ข้างๆ ชีวิตยืนยาวของฉันคงไม่น่าเบื่อ หืม เป็นอะไรไปเลฟี่ เปล่า ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ ดูสิ คงเป็นเพราะเจ้ายกเรื่องฉายามาคุยจนยืดยาว อิรุนะเลยง่วงแล้วเห็นไหม ง่วงแล้วเหรออิรุนะ ทนอีกนิดจนกว่าจะถึงเตียงนะ หืม อะไรไอ้ฉายาเจ้านายของเจ้ามังกรน่ะ บังอาจคิดว่าข้าเป็นสัตว์เลี้ยงเชียวเหรอ ไม่ใช่ความผิดของฉันสักหน่อย เธอก็บอกเองนี่ว่าฉายาปรากฏขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว หืม ก่อนอื่นมาช่วยใส่เสื้อผ้าให้อิรุนะก่อน เข้าใจแล้ว ชิด ก็อย่าอยู่ในน้ำนานไปล่ะ โอ้ พระจันทร์สวยจัง ฟู่ เหนื่อยจังเลย ท่านเลฟี่นี่หงุดหงิดง่ายจริงๆ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนจะยับเอานะคะ จริงด้วย จะว่าไปทำไมเธอถึงเลือกอยู่ที่นี่ล่ะ เลล่า แน่นอนก็เพื่อตอบ นั่นเป็นแค่ข้ออ้างใช่ไหม เลล่า มาจากเผ่าเขาแกะใช่ไหม ตอนที่เธอแนะนำตัวไม่ได้บอกว่ามาจากกลุ่มไหน เพราะนั้นเผ่าเขาแกะมีเพียงกลุ่มเดียว และกลุ่มนั้นก็จะขึ้นชื่อว่าอยากรู้อยากเห็นมาก เพราะงั้นจึงมีนักวิจัยที่โด่งดังมากมายจากเผ่าของเธอ จึงยากที่จะเชื่อว่าคนที่มาจากเผ่าพันธุ์นั้นจะยอมมาจมปลักอยู่ที่นี่เพียงเพราะตอบแทนบุญคุณ ฉันรู้สึกซาบซึ้งที่ได้รับการช่วยเหลือจากใจจริง ฉันเคยคิดฆ่าตัวตายถ้ากลายเป็นทาสตลอดไป แต่สำหรับฉันได้มาเจอจอมมารที่มีจิตใจดีเสียก่อน ดังนั้นไม่เปล่าประโยชน์หรอกที่จะอยู่ที่นี่เพื่อค้นคว้าเรื่องดันเจี้ยนและสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าจอมมาร ฉันหวังว่าเขาจะใช้ชีวิตไปตามปกติโดยไม่รู้ตัวว่าฉันมาที่นี่เพื่อค้นคว้าเรื่องเขา ไม่เอาบอกไปนายท่านก็ได้ แต่ฉันคิดว่าถึงเขาจะรู้เขาคงไม่ถือสาอะไรหรอก อือฮึ ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะไม่พูดเรื่องลิสที่เป็นหนึ่งในกลุ่มชั้นนำของเผ่ามนุษย์หมาป่า พอดีฉันได้ยินข่าวลือมาว่าลูกสาวของหัวหน้ากลุ่มที่อายุพอๆกับฉันหนีออกจากบ้าน ว้า ช่วยเก็บเป็นความลับด้วยนะ เข้าใจแล้ว แต่ทำไมต้องปิดบังด้วยล่ะ ก็มันน่าอายไม่ใช่เหรอ ที่ลูกสาวของหัวหน้ากลุ่มมาทำตัวนอกคอกแบบนี้ แต่ลูนก็ดูสมเป็นผู้หญิงที่และน่ารักสำหรับฉันนะคะ น่ารัก ถ้างั้นพรุ่งนี้ค่อยมาพยายามทำงานด้วยกันเถอะนะคะ ตอนนี้นอนได้แล้ว อือราตรีสวัสดิ์ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ปิกนิก ปิกนิก ปิกนิกที่ว่าคืออะไรล่ะ ตอนเจ้าเข้ามาปลุกข้า ข้ากำลังหลับสบายแท้ๆ ถ้าเราไปปิกนิก เราจะได้กินอาหารข้างนอกแล้วเล่นด้วยกันนะคะ แต่นายท่านคะ ที่นี่มีแต่ที่โล่งๆไม่มีอะไรเลยนะคะ ข้าคิดไม่ออกเลยว่าจะเล่นอะไรกัน ข้าว่ามางีบหลับที่นี่ก็ดีนะ ฮึฮึ อย่าดูถูกเจ้าแห่งเกมอย่างยูกิคนนี้เกินไปนัก ไปกันเลย ยาฮู ว้า เร็วจัง มาเล่นภายใต้ท้องฟ้าอันงดงามด้วยกันเถอะ กระดานคลื่น จอมมารยูกิไม่ได้เป็นคนคิดค้นขึ้นมา ว้าว สุดยอดไปเลยค่ะพี่ชาย สนุกมาก ว้าว นายท่านมันดูน่าสนุกจังนะคะ เล่นด้วยกระดานคลื่นดูธรรมดา แต่ก็น่าสนุกจริงๆค่ะ ใช่ไหมล่ะ พวกเธอลองมานั่งเจ้านี่สิ ฉันจะดันละนะ ค่ะ เลล่าคะ หน้าอกเธอ คุณพูดอะไรนะคะ ว้า เร็วจัง ไม่ต้องคิดมากนะลูน ถึงจะหน้าอกเล็ก แต่ก็ยังเป็นหน้าอก ว้า เร็ว มันเร็วกว่าที่ข้าคิดไว้เสียอีก เพราะท่านผลักแรงสมกับเป็นท่านจอมมารเลยนะคะ ดีใจที่พวกเธอชอบมัน ต่อไปก็ ข้าไม่เอาด้วยหรอก อย่าพูดอะไรเย็นชาแบบนั้นสิ ว้า ทำอะไรของเจ้ากัน จะไม่รู้สึกแย่เอาเหรอ ถ้าเป็นคนเดียวที่ไม่ได้เล่นเหมือนคนอื่นๆ เดี๋ยว ยูกิ เข้าใจแล้ว ปล่อยข้าลงก่อนเถอะ <laughs> จะช่วยบริการให้ท่านเจ้าแห่งมังกรเป็นพิเศษเอง จับไว้ให้แน่นๆล่ะ เจ้ากำลังล้อเล่นอยู่ใช่ไหม กรี๊ด ว้า ว้า ฮ่าฮ่า ว้า นี่เจ้ากำลังลอยขึ้นนี่นา ว้า ใช้เวทลมมาช่วยเสริมนี่มันมันจริงๆ อยากจะลองอย่างอื่นด้วยไหม ช่วยหยุดทีเถอะ แอะ เป็นอะไรของเธอน่ะ ถ้าเธอบินเอง ก็เร็วกว่านี้อยู่แล้วนี่นา อย่าเอามาเทียบกับ เดี๋ยวมาเทียบกันสิ <laughs> ไม่นึกเลยว่าเจ้าแห่งมังกรผู้ยิ่งใหญ่จะมากลัวกับอะไรอย่างนี้ เข้าใจแล้ว ถ้างั้น ข้าช่วยทำอะไรสนุกๆให้เจ้าเล่นเอง เป็นไงล่ะ รู้แล้วใช่ไหม ข้ารู้สึกยังไง พี่ชายกับพี่สาวสุดยอดไปเลยเนาะชีส ข้าคงทนอะไรแบบนั้นไม่ได้แน่ๆ จู่ๆก็สามารถทำแบบนั้นได้ในพริบตา เวทน้ำของพี่เลฟี่ จู่ๆก็สามารถทำแบบนั้นได้ในพริบตา เวทน้ำของท่านเลฟี่นี่วิเศษไปเลย ทานแล้วนะคะ ลานน้ำแข็งสนุกสุดยอดไปเลย ทำไมเจ้าถึงดูไม่เป็นอะไรเลยล่ะ ฮ่า ฉันไม่กลัวของแบบนั้นหรอก แต่ตอนแรกเจ้าดูกลัวอยู่เลยนี่นา ว้า คาราเกะ เยอะแยะไปหมดเลย นี่ทำมาจากเนื้อของแบดเบิร์ด นี่ทำมาจาก แล้วที่เธอหมายถึงนี่คือมอนสเตอร์ระดับสงครามนั่นเหรอ ยุคนั้น นกนั้นอาจจะดูเก่ง แต่ถ้าชกไปที่หน้าก็จัดการมันได้ง่ายๆเลย อาจจะสายไปหน่อยที่พูดแบบนั้น แต่ที่นี่เอาสามัญสำนึกมาตัดไม่ได้เลย <laughs> อาหารอื่นทุกอย่างก็ทำมาจากวัตถุดิบชั้นสูงนะลูน ข้าไม่พูดถึงเรื่องนั้นละกัน ข้าวกล่องก็อร่อยอยู่หรอกแต่เจ้าลืมอะไรไปหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันเตรียมขนมให้แล้ว เย้ ขนมของท่าน ขนมของนายท่านอร่อยสุดๆไปเลยนะคะ ใช่แล้ว ไม่ว่าโลกนี้จะใหญ่แค่ไหนก็กินมันได้จากที่นี่เท่านั้น จงยินดีซะเถอะลูน ทำไมเธอถึงเป็นคนอวดล่ะ เอาละ ข้าจะกินให้อิ่มไปเลย เอาออกมาเยอะๆเลยยูกิ เข้าใจแล้วน่า ท่านเจ้าแห่งมังกร เออ นายท่าน ข้าสงสัยมานานแล้ว ทำไมถึงเรียกท่านเลฟี่ว่าเจ้าแห่งมังกรเหรอคะ เอ๊ะ ยังไม่ได้บอกเธอเหรอ เลฟี่เป็นมังกรโบราณแห่งเจ้าแห่งมังกร เอ๊ะ จริงเหรอคะ แต่เจ้าแห่งมังกรเป็นตัวตนระดับตำนานของเผ่ามังกรเลยนะคะ ทำไมถึงเป็นสาวน้อยน่ารักที่ไม่มีความเย่อหยิ่งชั่งใจกับขนมแบบนี้ล่ะคะ ท่านเลฟี่ในรูปร่างมนุษย์เป็นผู้หญิงที่น่ารักและสมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ แถมตอนเลฟี่โกรธฉันขึ้นมาทันทีตอนนั้นเล่นเกมแพ้ มันไม่น่าเป็นไปได้ ถ้าเจ้ามีอะไรอยากจะพูดถึงข้า ก็เอาไปเลย ข้าจะรับฟังมันเอง ลูน เลล่า เธอรู้หรือเปล่า เธอเป็นคนคลั่งมังกร แต่ตอนที่เจอกันครั้งแรกแล้วเรายังอยู่ในส่วนลึกของป่าปีศาจก็ชัดเจนแล้วล่ะ น่าแปลกใจที่เธอไม่รู้ตัวนะรูน ตอนนั้นฉันมัวไปสนกับท่านโมฟุริสินะ หลังจากกินกันเสร็จแล้ว หนูอยากเล่นแบดมินตันกับทุกคนนะคะ เอาสิ มาเล่นด้วยกันเถอะ ถ้าแบบนั้นสาวน้อยของท่านจอมมาร ถ้าแบบนั้นน้องสาวของท่านจอมมารเองก็ ไม่ต้องห่วง เธอเป็นแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ โล่งอกไปที แต่มาคิดดูดีๆแล้ว เธอก็น่าทึ่งไปเลยนะคะ ที่ยังสามารถพูดอย่างเป็นธรรมชาติกับท่านที่เป็นจอมมารและท่านเลฟี่ที่เป็นเจ้าแห่งมังกร ฉันคงเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในดันเจี้ยนแห่งนี้ละมั้ง พี่ชายคะมาเล่นแบดมินตันด้วยกันเถอะ เอาละทุกคนมาเล่นแบดมินตันด้วยกัน ยูกิขนมต้องมาก่อนสิ เราเล่นด้วยไม้ที่มีใยนี่เหรอคะ ดูน่าสนใจดีนะคะ อิโรนะช่วยสอนวิธีเล่นให้เอง อาณาจักรอาลิเซีย อาณาจักรทางตะวันออกของทวีปอาณาจักรแห่งนี้เป็นที่ขึ้นชื่อว่าการส่งออกอุปกรณ์เวทมนตร์ เพราะอย่างนั้นจึงมีอิทธิพลต่ออาณาจักรข้างเคียงอย่างมาก ไม่ได้ กษัตริย์แห่งอาณาจักรอาลิเซีย กรีก กรอนเซีย ทำไมล่ะครับ พวกมันยกพวกมาโจมตีอาณาจักรของเรา แล้วจะปล่อยไปเฉยๆหรอครับ เราต้องส่งกองทัพไปโจมตีพวกมันคืนถึงจะถูก เจ้าชายแห่งอาณาจักรอาลิเซีย ริวโตะ กรอนเซีย ไม่ได้ เจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับป่าปีศาจ จากการรายงานที่ได้ยินของข้า แค่ทำลายสิ่งก่อสร้างขององค์กรผิดกฎหมายเท่านั้น แล้วเจ้าจะบอกว่าโดนโจมตี แต่ความเสียหายก็ไม่มากมายเท่าไหร่ มันไม่เกี่ยวว่าจะทำความเสียหายมากแค่ไหนหรอกครับ มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีอาณาจักรต่างหาก แล้วยังทรัพยากรที่ล้ำค่าที่อยู่ในป่าปีศาจนั่นอีก เจ้ายังไม่รู้ว่ามันเป็นที่แบบไหน ผมรู้ดีน่า ว่ามันเป็นที่แบบตอนที่อุปกรณ์เวทมนตร์ที่ประหลาดที่ประเทศเราพัฒนาขึ้นมา น่าจะจัดการมอนสเตอร์พวกนั้นได้ไม่ยาก ยังไงก็ตามไม่อนุญาตให้เจ้าทำแบบนั้น นี่เป็นคำสั่งของกษัตริย์ ทราบแล้วครับ ท่านริวโตะ เราควรทำยังไง ถ้ามีคำสั่งเช่นนั้นแล้วคงกษัตริย์ตาขาว มีแต่จะถ่วงความเจริญของอาณาจักร ถ้างั้นเราจะดำเนินการตามแผนต่อไปใช่ไหมครับ แน่นอน ตราบใด แน่นอน รวบรวมกำลังพลเอาไว้